แปดแสนลบหกแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ภายใน เจ็ด วินาที ท่านจะทำได้หรือไม่ มาพบกับ อี พี สาม เคล็ดลับง่ายๆ คิดลบเลขเฉพาะชุดที่สอง Math Studio ง่ายๆ สบายๆ เคล็ดลับคิดเลขในสมองให้เร็วขึ้น บาย ครูธี เชียงใหม่ การลบรูปแบบเฉพาะชุดที่สองนี้ โจทย์จะเป็นรูปแบบที่มีตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มร้อย เต็มพัน หรือเต็มหมื่นดังนี้ ข้อ หนึ่ง สี่ร้อยลบแปดสิบสอง ข้อ สอง แปดร้อยลบห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อ สาม ห้าพันลบสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ข้อ สี่ เก้าพันลบสามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด และข้อ ห้า หนึ่งหมื่นลบสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เราจะเปลี่ยนการคิดใหม่จากรูปแบบเดิมนะครับ เราทำได้ดังนี้ ข้อแรก สี่ร้อยลบแปดสิบสอง เราก็เปลี่ยน สี่ร้อย เป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า บวกหนึ่ง ลบด้วย แปดสิบสอง เราก็จับ สามร้อยเก้าสิบเก้า ลบด้วย แปดสิบสอง ก่อน ได้ สามร้อยสิบเจ็ด แล้วมาบวกหนึ่ง ก็จะกลายเป็นคำตอบ สามร้อยสิบแปด ครับ แต่เราสามารถคิดง่ายๆโดยการลบตัวตั้งด้วย หนึ่ง ก่อน แล้วลบกัน จากนั้นผลลัพธ์เราก็มาบวกเพิ่มอีกหนึ่ง เราก็ได้เป็นคำตอบนั่นเองครับ เราเห็นแล้วว่าการลบเลขวิธีนี้เราไม่มีการยืมตัวเลขให้วุ่นวายเลยนะครับ ดังนั้นในข้อที่หนึ่งเราคิดลบเลขได้ง่ายๆดังนี้นะครับ สี่ร้อยลบแปดสิบสอง นั้น จากตัวตั้ง สี่ร้อย ให้ลบด้วย หนึ่ง ก็จะเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า เราก็จับ สามร้อยเก้าสิบเก้า ลบด้วย แปดสิบสอง ก็กลายเป็น สามร้อยสิบเจ็ด ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เอาคำตอบ สามร้อยสิบเจ็ด มาบวกด้วย หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สามร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นคำสุดท้ายของข้อนี้นั่นเองครับ จากข้อสอง เราก็เลยสามารถคิดทำง่ายๆได้ดังนี้นะครับ แปดร้อยลบห้าร้อยสิบเจ็ด จากตัวตั้ง แปดร้อย ลบด้วย หนึ่ง ก็จะเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นำ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลบด้วย ห้าร้อยสิบเจ็ด ก็จะกลายเป็น สองร้อยสามสิบสอง และคำตอบข้อนี้ก็คือ สองร้อยสามสิบสอง บวกหนึ่ง ก็คือ สองร้อยสามสิบสาม นั่นเอง แต่เราสามารถเขียนเป็นรูปแบบง่ายๆได้อย่างนี้นะครับ แปดร้อยลบห้าร้อยสิบเจ็ด ก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลบห้าร้อยหกสิบเจ็ด บวกหนึ่ง ก็จะกลายเป็น สองร้อยสามสิบสอง บวกหนึ่ง แล้วเราก็ตอบ สองร้อยสามสิบสาม ทำนองเดียวกันวิธีคิดเช่นเดียวกันครับ เราก็จะเห็นว่าเราสามารถคิดลบเลขดังกล่าวได้ง่ายๆแล้วนะครับ ในข้อที่สาม ห้าพัน ลบสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง แล้วก็เปลี่ยนเลยเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลบสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง และบวกด้วยหนึ่ง คำตอบที่ได้ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บวกด้วยหนึ่ง ตอบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ข้อข้อที่สี่ เก้าพัน ลบด้วย สามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็เปลี่ยนเป็น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลบด้วย สามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด และบวกด้วยหนึ่ง คำตอบข้อนี้ของเราก็จะมาจาก ห้าพันหนึ่ ร้อยเจ็ดสิบแปด และบวกที่หนึ่ง ข้อนี้ก็ตอบ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ในข้อที่ห้า หนึ่งหมื่น ลบด้วย สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เปลี่ยนเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลบ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า และบวกที่หนึ่ง เราก็จะเหลือเพียง ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บวกด้วยหนึ่ง ข้อนี้ตอบ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ในข้อนี้นั้นเนื่องจากว่าโจทย์เป็น หนึ่งหมื่น เราสามารถใช้คิดลบเลขเฉพาะชุดที่หนึ่งได้ดังนี้เช่นกันครับ จากตัวลบ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เราจะเห็นว่า สี่เจ็ดสอง เป็นเลขที่ไม่ใช่หลักหน่วย เป็นเลขหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ เราก็หาเลขที่บวกแล้วได้เก้าคือ ห้า สอง เจ็ด ตามลำดับ ส่วน ห้า เป็นหลักหน่วย ก็หาตัวเลขที่มาบวกกัน แล้วได้ สิบ คือ ห้า ดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เช่นเดียวกับวิธีคิดลบเลขเฉพาะชุดที่สองครับ ต่อไปเราจะคิดง่ายๆขึ้นไปอีกนะครับ เราอาจใช้วิธีคิดว่าเรามีตัวตั้งที่อยู่บนตัวลบ แล้วลบทีละตัวจากซ้ายไปขวาได้ดังนี้ครับ เช่น เจ็ดพัน ลบ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ จาก เจ็ดพัน เราคิดเป็น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วลบเลขกันดังนี้ครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลบ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ ลบกันได้ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า แล้วเราก็บวกด้วยหนึ่ง คำตอบก็จะกลายเป็น สี่พันสามร้อยหกสิบหก ได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าการคิดดังกล่าวนั้น ถ้าเรายังไม่ถนัด เราก็อาจจะใช้เสียงพูดการลบทีละตัวประกอบก็ได้นะครับ จากซ้ายไปขวาเช่น ห้าพัน ลบ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เราอาจจะใช้การพูดนี้ครับ จากหลักการคิด ห้าพัน เราจะคิดเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเราก็พูดดังนี้นะครับ สี่ลบสามได้หนึ่ง เก้าลบหกได้สาม เก้าลบเจ็ดได้สอง และ เก้าลบสองได้เจ็ด และบวกด้วยหนึ่งได้แปด คำตอบก็คือ หนึ่งสามสองแปด หรือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด นั่นเองครับ แต่ถ้าเมื่อเราได้คิดลบเลขที่ใช้การออกเสียงคำตอบทีละตัวถนัดแล้วนะครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นการคิดลบเลขทีละตัวในใจเลยนะครับ จากซ้ายไปขวาเช่น เจ็ดพัน ลบ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง เราก็เปลี่ยนจาก เจ็ดพัน เป็น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเราก็คิดคำตอบในใจดังนี้นะครับ หกลบห้าได้หนึ่ง เก้าลบแปดได้หนึ่ง เก้าลบสามได้หก และ เก้าลบสองบวกหนึ่งได้แปด คำตอบก็คือ หนึ่งหนึ่งหกแปด หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นั่นเองเช่นเดียวกันครับ หรือเราใช้การบวกจากซ้ายไปขวาหาคำตอบก็ได้นะครับ โดยคิดเลขที่ไปบวกให้ได้เท่ากับเลขที่เราได้ตั้งไว้ แต่สำหรับหลักหน่วยให้คิดเลขที่ไปบวกนั้นให้ได้สิบนะครับ ดังนี้ เช่น เจ็ดพัน ลบ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง จาก เจ็ดพัน เราคิดเป็น หก เก้า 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 แล้วเราคิดคำตอบดังนี้นะครับ หนึ่ง บวก ห้า ได้ หก หนึ่ง บวก แปด ได้ เก้า หก บวก สาม ได้ เก้า ส่วน แปด บวก สอง ได้ สิบ นะครับ แล้วคำตอบก็คือตัวเลขที่นำไปบวก ในที่นี้เราก็ตอบ หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หรือเราคิดภาพในสมองได้เลยดังนี้นะครับ เช่น เจ็ดพัน ลบ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง เราก็วาง หกเก้าเก้าเก้า บน ห้าแปดสามสอง แล้วเราก็หาตัวเลขที่มาบวกกันนะครับ หนึ่งบวกห้าได้ หก หนึ่งบวกแปดได้ เก้า หกบวกสามได้ เก้า แปดบวกสองได้ สิบ ข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งหกหกแปด นะครับ ซึ่งวิธีนี้ใช้เวลาคิดเร็วมากครับ ต่อไปเรามาฝึกคิดโจทย์ลบเลขเฉพาะชุดที่สองกันในใจนะครับ ซึ่งมีด้วยทั้งหมดอยู่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ ข้อ หนึ่ง หกร้อยลบหนึ่งร้อยห้าสิบหก เราคิดภาพในสมองได้ดังนี้ครับ ห้าเก้าเก้า ลบหนึ่งห้าหก สี่บวกหนึ่งได้ ห้า สี่บวกห้าได้ เก้า และ สี่บวกได้ สิบ ข้อนี้ตอบ สี่สี่สี่ นะครับ ข้อที่สอง เก้าพัน ลบ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เราคิดภาพในสมองได้ดังนี้ครับ แปดเก้าเก้าเก้า ลบ สองเจ็ดสี่เก้า หกบวกสองได้ แปด สองบวกเจ็ดได้ เก้า ห้าบวกสี่ได้ เก้า และ หนึ่งบวกเก้าได้ สิบ ข้อนี้ตอบ หกสองห้าหนึ่ง ครับ สำหรับข้อ สาม แปดหมื่น ลบ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า เราคิดภาพในสมองได้ดังนี้ครับ เจ็ดเก้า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  ลบ สี่เจ็ดแปดสามห้า สามบวกสี่ได้ เจ็ด สองบวกเจ็ดได้ เก้า หนึ่งบวกแปดได้ เก้า หกบวกสามได้ เก้า และ ห้าบวกห้าได้ สิบ ข้อนี้คำตอบก็คือ สามสองหนึ่งหกห้า ครับ ข้อ สี่ ห้าแสนลบ สามแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เราคิดภาพในสมองได้ดังนี้ครับ สี่ แล้วก็มี เก้าห้า ตัวลบด้วย สามหกสองสี่ห้าแปด เราหาคำตอบได้ดังนี้เลยครับ หนึ่งบวกสามได้ สี่ สามบวกหกได้ เก้า เจ็ดบวกสองได้ เก้า ห้าบวกสี่ได้ เก้า สี่บวกห้าได้ เก้า และ สองบวกแปดได้ สิบ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สี่ สอง ครับ สรุปถ้าเราเข้าใจและถนัดในการคิดลบเลขดังกล่าวแล้ว เราก็สามารถคิดในใจแล้วพูดหรือเขียนเป็นคำตอบได้ทันทีนะครับ เช่น ข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยลบสองร้อยห้าสิบเจ็ด คิดวางโดยเลข สามเก้าเก้า บน สองห้าเจ็ด แล้วเราก็ตอบเลยนะครับ หนึ่ง สี่ สาม ซึ่งมาจาก หนึ่งบวกสองได้ สาม สี่บวกห้าได้ เก้า และ สามบวกเจ็ดได้ สิบ นั่นเองครับ ข้อสอง หกพัน ลบ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด คิดโดยวางเลข ห้า เก้า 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 บน สาม สาม สอง แปด แล้วเราก็ตอบเลยนะครับ สอง หก เจ็ด สอง โดยคิดมาจาก สองบวกสาม ได้ ห้า หกบวกสาม ได้ เก้า เจ็ดบวกสอง ได้ เก้า และ สองบวกแปด ได้ สิบ ครับ สำหรับข้อสาม สี่หมื่น ลบ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า คิดโดยวางเลข สาม เก้า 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 บน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็ตอบเลยนะครับ สอง เจ็ด หก ห้า ห้า โดยคิดมาจาก สองบวกหนึ่ง ได้ สาม เจ็ดบวกสอง ได้ เก้า หกบวกสาม ได้ เก้า ห้าบวกสี่ ได้ เก้า และ ห้าบวกห้า ได้ สิบ ครับ ข้อสี่ เป็นข้อสุดท้ายนะครับ แปดแสน ลบด้วย หกแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เราคิดโดยวางเลข เจ็ด แล้วตามด้วย เก้า ห้า ตัว บน หก สี่ สอง เจ็ด แปด เก้า แล้วเราก็ตอบ หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ซึ่งคิดมาจาก หนึ่งบวกหก ได้ เจ็ด ห้าบวกสี่ ได้ เก้า เจ็ดบวกสอง ได้ เก้า สองบวกเจ็ด ได้ เก้า หนึ่งบวกแปด ได้ เก้า และ หนึ่งบวกเก้า ได้ สิบ ซึ่งคิดว่าโจทย์ข้อนี้ตามที่ตั้งไว้ว่าเราไม่ควรเกิน เจ็ด วินาที ก็สามารถทำได้แล้วครับ สำหรับ อี พี สาม ก็จบแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนสามารถนำหลักการคิดเฉพาะชุดที่สองนำไปใช้ได้แล้วกันนะครับ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง Math Studio ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณมากครับ บายครูธีเชียงใหม่